ด้านหน้านั้นมันสะเทินน้ำสะเทินบกนี่หว่าเอานี่ไปกิน สามศพอ่ะคุณผู้ชมฮะโอ้โห เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกมของ Future Bat Battlefield 5 สำหรับสงครามในวันนี้ Iwo Jima Pacific ครับผมเราเป็นฝ่ายญี่ปุ่นนะครับจะมาป้องกันมาตุภูมิของเรากันครับโดยการใช้เครื่องบิน ZERO ลำนี้ เอาละและสงครามในวันนี้เราจะเป็นฝ่ายชนะหรือเปล่าไปดูกันครับฝ่ายข้าศึกพยายามยกพลขึ้นบกนะครับเราต้องทักทายด้วยการส่งทรายเม็ดขึ้นไปก่อนฟึบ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  missile ครับผมเป็นการทักทายตอนต้นคลิปแล้วก็จะบินวนเพื่อกลับมาใหม่นะครับเพื่อทำลายเขาให้ได้ ยังได้อยู่ มันต่ำเกินไปด้านหน้ามีขับไล่หนึ่งลำครับ พยายามจะบินแบบงึกงึกงักงักแบบนี้ นั่นมันคอแซทิ้งระเบิดนี่มาเนี่ยโอ้โหเสร็จเราดิแบบนี้ เอาแล้วเอาแล้ว ปะทะหน่อยปะทะหน่อยเว้ย ดูสิว่าเราจะสามารถยิงเขาตกหรือเปล่านะครับ ต้องมุมนี้ว่ะจริงๆ missile ดีกว่า โอ้โห แล้วก็เรียบร้อยครับเขาตกแบบง่ายๆนิ่มๆเลย <laughs> น่าจะเป็นนักบินสมัครเล่นนะครับต้องบอกก่อนครับว่าสงครามไม่ใช่ที่ของมือสมัครเล่นเรานี่คือนักบินที่กลับมาจากสมรภูมิแห่งมิดเวย์ฮะอวยตัวเองก็เป็นด้วยเอาเด้ <laughs> สำหรับคลิปในวันนี้ครับเราใช้เครื่องบินเนี่ยเป็นพาหนะหลักประจำคลิปของเรานะครับ และจะเก็บได้กี่คิวไปดูกัน เอาละนะผมจะใช้ missile เนี่ยไประเบิดพวกสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ ดูสิว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่า เตรียมตัวแตกซะด้านหน้าเจอหนึ่ง บริเวณตรงจุดนี้นั่นไง missile หน่อยไหมล่ะ โอ้โหสาหัสเลยนะน่า จะแตกแหล่ไม่แตกแหล่นะครับถ้าได้ missile อีกสักนัดหนึ่งนี่ผมว่า ต้องตุ้ม มัน <laughs> ต้องตุ้มแล้วแหละ เดี๋ยวก็คงจะขึ้น assist kill หรอมั้ง ถ้าแต้มเราสูงพอนะครับ เราก็กลับมาวนๆเอา missile เรื่อยๆครับดูว่าฝ่ายข้าศึกเนี่ยมันจะสามารถยกพลขึ้นบกได้หรือเปล่านะครับ งานนี้ เดี๋ยวขอเอายิงภาคพื้นดินบ้างละกัน มีไหมเนี่ยน่าจะไม่มีนะครับ ยังอยู่ไหมเนี่ยยังอยู่เหรอ โอ้ก็ยังไม่แตกนะครับผมน่าจะรีเลือดมาแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ กระสุนเราน้อยไปหน่อย missile เราน้อยไปหน่อยครับ อันนี้พังไปแล้ว หมดเลยครับโอ้โหเหมือนรอบนี้นักบินญี่ปุ่นว่ะจะครองน่านฟ้าได้ครับผมอเมริกาอยู่ยากเลยฮะเอาจริง <laughs> เรานี่มันเซียนจริงๆ โอเคบินเอา missile ครับ ก็ในเมื่อชุดเดียวเอายานเกราะไม่แตกนะครับเราไปยิงคนดีกว่า <laughs> น่าจะแตกได้นะ ไหนวะเนี่ยมีเห็นปะวะ ไม่เห็นเลยจากบริเวณจุดนี้ด้านหน้าครับ นั่นไง โอ้โห แค่นั้นก็ควันขึ้นป้อมเลยครับ โอตออะไรฝ่ายเขาไม่มีเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นป่ะ ไม่มีเลยอ่ะเฮ้ยนี่มันปล่อยคนครับ แบบนี้มันต้องเทนโนเฮกับตู้ไม่บันไซยังไม่อยากตายใจเย็นก่อนนะ <laughs> ด้านหน้ามีเครื่องบินขับไล่นี่ว่า เอาแล้วแบบนี้ ต้องตามไปล่า คอแซแบบทิ้งระเบิดครับสุดล่าฟ้าคึ้มฉันจะตามยิงเธอฉันจะตามรักเธอให้เธอระเบิดไปซับเรียบร้อยก็ตกไปอีกรอบหนึ่งนะครับนักบินสมัครเล่นคนนี้ คนเดิมเลย ด้านหน้าอีกหนึ่งลำครับ เจอกันหน่อย นี่จะมาบินในสนามบินของญี่ปุ่นไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย นี่สนามบินญี่ปุ่นไม่รู้เหรอ โอเคเขาพยายามจะบินวนกับฝ่ายเพื่อนเรานะครับ เพื่อต่อสู้ เพื่อนเรานี่ควันดำขึ้นแล้ว รอก่อนเพื่อนเองก็บินหักๆดีๆหน่อยเดี๋ยว ไม่งั้นเราช่วยไม่ได้นะเนี่ย โอ้โหเขาตีลังกาเลี้ยวกันจนปวดหัวเลยครับเนี่ย ขึ้นฟ้าอย่างนี้หน่อยแจ๋วจะได้ไม่ตามไม่ง่าย นี่แหละ โอ้โหตกไหมน่ะ ยังครับยังแค่ควันดำไม่เฉย ด้านหน้าอีกครับ แต่มีสาหัสหนึ่งลำแล้วครับ เรียบร้อยตกอีกหนึ่งครับผม แม่เรานี่มันสอยเรื่อยๆเลยว่ะ อีกลำหนึ่งของเขาเว้ยมันยังรอดอยู่นะ เราหาไม่เจอครับ ที่เรายิงควันดำไปอ่ะ ไม่เป็นไรครับปล่อยเข้าไป ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้ยเอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราจะสอยกันเองแล้วมั้งเนี่ย จะชนกันเองเลยครับ เอาละสกอร์เรา7ตาย0นะครับ ตอนนี้ กระสุน reload เลือดเติมให้เต็ม เราเสีย sector ครับผม แม้ว่าภาคพื้นดินเนี่ยเราจะป้องกันไม่ได้นะครับแต่ถ้าว่าภาคพื้นฟ้าเราก็ได้เหมือนกัน นี่คือความภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับของกองทัพญี่ปุ่นด้านหน้านั้นมันสะเทินน้ำสะเทินบกนี่หว่าเอานี่ไปกิน สามศพอ่ะคุณผู้ชมฮะโอ้โหแตกหมดเลย <laughs> กระอักเลือด โอเค เดี๋ยวก่อน เครื่องบินฝ่ายเขาหายไปจากน่านฟ้าเลยครับ แจ๋ว เอาละวันนี้นี่มันโอ้เรานี่มันสุดยอดจริงๆ โอเค ขอเลี้ยวกลับมาก่อนนะครับ โอ้ด้านหน้าการ spot จากภาคพื้นดินสวยมากเจอข้าศึกหนึ่งลำครับเป็นคอแซ แบบนี้มันต้อง ไม่โดนเลย โอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บมะน่ะเขาเจ็บมะน่ะ เขาถอยไปแล้ว นั่นครับ เขาจะหม่งโลกเหรอน่ะ ไม่น่าใช่อะนะ แตกดิเรียบร้อยครับผมสวย เห็นพวกนักบินอเมริกาบินแบบนี้เนี่ยนี่คงจะเป็นศึกแรกของเขาที่อิโวจิมะสินะด้านหน้า spot สวยแบบนี้ต้องคำรามหน่อยนะคำรามดูโอ้เรากระสุนหมดไอ้ไม่ให้ร้อนก่อนไม่หมดนะฮะ เฮ้ยแฟนกัน <laughs> ฆ่าแฟนตายไปคนหนึ่งนะครับเหลือคนหนึ่งยังรอดอยู่12ใต้ศูนย์ครับเรา อ่ะ กระสุนรีเสร็จแล้ว วันนี้ก็ขับเพลินๆแล้วกันนะครับ แม้ว่าเราจะปกป้องพื้นดินไม่ได้แต่ก็ บนฟ้าได้อยู่ครับ หนึ่งลำสาหัสเลยนั่นน่ะ ยิงไกลๆ ขู่ไว้ขู่ไว้ เขาจะบินกลับฐานครับเพื่อไปเติม อะไรของเขาน่ะ โอเคเอาให้เจ๊ง ขอแซเวลขึ้นเลยนะครับ เรียบร้อยครับแตกจากไกลๆว้า กระสุนปืนเปิดนี่ร้อนกันอื้อซ่าไปหมดอ่ะผมชอบภาคพื้นดินนะครับเขา spot สวยมากเลย รอบนี้ spot ดีมาก ด้านหน้าเอายานเกาะก่อนดีกว่าจุดนี้เลือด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  เฮ้ยโอ้โหโดนแต่ดินไม่ใช่ครับมันลงเออใช่เชอร์แมนในแผนที่ว่าง <laughs> มันโดดหนีเลยว่ะ คนอย่างนี้ก็มีเหรอ โอ้โห เอาแล้วนะ spot แบบนี้ดีๆนะเพื่อนขอแบบนี้บ่อยๆจะสวยเลย นี่เนี่ยเชอร์แมนมันหายไปเลยครับ โอเคเฮ้ยยังอยู่นี่ว่ะ เหมือนมันจะซ่อมอยู่นะครับ ขอยิงทิ้งอีกสักดอกหนึ่งสิ สักดอกหนึ่ง ยิงใส่พื้นดินนี่แหละ เฮ้ยกดผิดโอ้ ย <laughs> อะไรวะเนี่ยโดนอะไรวะ เกือบไปแล้ว เอาละ แต่ขอเราเอาให้อยู่นะเว้ย งานนี้ จุด B จุด A ก็ป้องกันกันเอาไว้ ด้านหน้าหนึ่งลำมาอีกแล้วครับ เรามาช่วยแล้วเพื่อน มันบินวนใส่นายแบบงงๆนะเนี่ยลำเนี้ย สองลำเลยนี่หว่า เอาลำหน้าก่อน อ้าว <laughs> มันจมน้ำ <laughs> บินดิ่งใส่น้ำเฉยครับอย่างนี้ก็ได้เหรอ เอาเวนเวนเวน เวนเวนเวน <laughs> หรือนี่อาจจะเป็นสามเหลี่ยมเมอร์บิวด้า <laughs> คือถ้าผมบอกว่ากระรอกเนี่ยกระโดดใส่ปุ่ม F คุณผู้ชมจะเชื่อผมหรือเปล่าครับ <laughs> จู่ๆผมจะกระโดดออกจากเครื่องเพื่ออะไรวะใช่ไหมงงเลย โอ้โหไม่น่าเลยนะด้านหน้าสองลำรวดเลยว่ะเฮ้ย เอาพ่อหนุ่มคนนี้ก่อนด้วยกัน นี่แหละ ท่าทางเขาจะเอาเรื่องอยู่เนี่ย เอาคนที่เอาเรื่องก่อนครับ ลำน้ำเงินด้วยดิ โอเค สาหัสสาหัส missile หน่อยไหมล่ะ โอ้เจ็บเจ็บ วนกลับมาแล้วพวก เรากำลังตามนายอยู่ แตกเรียบร้อย เจอ Zero กันหน่อย ไม่น่าเลยเมื่อกี้ไม่น่าเลยกระลอก อีกดอกเดียวก็พังเลยครับเนี่ย โอ้ผมเองก็เกือบจะพังเหมือนกัน ขอ SCQ นะเมื่อกี้นี้สำหรับยานเกาะสะเทินน้ำสะเทินบกของเขานะครับ แหมกระลอกนี่ทำจริง <laughs> โทษกระลอกไว้ก่อน นะฮะมันก็โดดใส่ปุ่ม F ผม โอ้มาตรงกลางคีย์บอร์ดเลยโอเค เฮ้ยด้านหน้าหนึ่งลำครับผมเจอแล้วเครื่องคอแซ แต่เดี๋ยวก่อนจะเอาคอแซครับเดี๋ยวขอเอาภาคพื้นดินก่อนที่มันเจ็บจากเราเมื่อกี้นะ ลำนี้น่าจะสาหัสพอสมควรนะครับ โอ้นี่ก็เรียบร้อยครับผมแตกเลยครับเชอร์แมน <laughs> ชุดเดียวอยู่เลย โอเค มาบริเวณจุด A ฝ่ายเรากำลังจะถูกข้าศึกยึดได้นะครับนะตอนนี้ ด้านหน้าข้าศึกครับ หลบไปแล้วหลบไปแล้วหลบไปแล้ว อุ้ย ผมต้องไปยิงทัพอากาศข้าศึกก่อนครับ อยู่ใกล้เรามากเลย แล้วก็ระหว่างนี้ก็ซ่อมด้วยครับ ซ่อมไป เราจะอยู่ยาวๆนะครับจนกว่าข้าศึกเนี่ยจะแพ้ไปเอง มันต้องบุกเราไม่ได้สิ เพื่อนเราหนึ่งลำครับโดนขับไล่อยู่ เรามาแล้วพวก ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง มาแล้ว เพื่อนนี่ควันขึ้นเลยครับ ตกไหมน่ะเพื่อนตกไหมน่ะอ้าวเพื่อนด้วงไปแล้ว ล่วงไม่ให้ด้วง พูดภาษาอะไรวะเนี่ย มาแล้วมาแล้วพี่แกพยายามจะบินกลับมาตัวภูมิตัวเองนะครับเนี่ย ดูจากสไตล์การบินแล้วผาดโผนเหมือนกัน แล้วก็ตกครับผมเรียบร้อยเพื่อนเราช่วย assist kill ไป ด้านหลังหนึ่งลำครับมาละ หลังหนึ่งลำบินนิ่มๆเลย แต่ก่อนจะยิงเดี๋ยวขออัดพวก เดี๋ยวมุมมันใกล้ไป มาละเจอละ พอดีเลยเจอพอดีเลย มาสิ เรียบร้อยแจ๋วข้างหน้า เชอร์แมนโอ้ญี่ปุ่นนี่มันสุดยอดจริงๆเรื่องของการบินผาดโผนเนี่ย บริเวณจุด A พวก เอาได้เปล่าคืนได้เปล่า อิกุโซ สกอร์ตอนนี้16ตาย1นะครับจริงๆเราไม่น่าเลยไม่น่าเลยนึกถึงกระรอกแล้วเจ็บใจ <laughs> โอเคครับผม เอาแล้วนะ missile เตรียมพร้อมบรรจุ เจอยันเกาะจุดไหนผมเห็นบอกได้ทหารราบก่อนก็ได้วะแก้ขัดไปก่อน แก้ขัดไปก่อน อ้าวจุด A เหมือนจะเอาคืนได้นะครับแจ๋วเลยฝ่ายเราสุดยอดต้องงี้ดิวะ มีปตอพยายามยิงใส่ผมอยู่นะครับแล้วก็ยิงใส่ต่อเนื่องด้วย เอา A ได้แต่เหมือนจะเสีย B ไป แย่แล้วแหละแบบนี้ ด้านหน้านั่นมันข้าศึกนี่หว่า หมอ เรียบร้อยหมอแตกไปแล้วอุ้ยเราก็แตกครับผมเจอโปเตโต้สอยให้ด้วยบั้งไฟพญานาคนี่คือลำที่3ของเราแล้วนะครับ ดูซิว่าลำนี้เนี่ยจะอยู่รอดจนจบสงครามหรือเปล่าตัวเกิดฝ่ายข้าศึกเหลือ165ตัวครับซึ่งไม่มากเลยแต่เดี๋ยวเราก็จะเป็นฝ่ายชนะแล้วนะครับในไม่นานนี้ เอาละ missile เตรียมพร้อม ด้านหน้านะครับผมเจอยานเกาะข้าศึก เดี๋ยวจุดนี้ออกว่า โอ้โห3ศพครับผม ด้วย missile ของเราครับ ข้าศึกยิงบั้งไฟพญานาคมาหาผมอีกแล้ว คืออาวุธนี้มันเจ็บนะครับคือยิงดอกเดียวอาจจะไม่ตายต้องซ้ำ2ดอกฮะเว้นแต่ว่าเราเนี่ยจะเลือดเหลือน้อยนะครับอันนี้แตกเลย โอเคถ้าประกาศฝ่ายข้าศึกเราเห็นหนึ่งลำครับ มาแล้วเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวก่อนนะเราต้องกลับไปสู้กับเขาหน่อยละ ขออนุญาตทำการซ่อมตัวเองสักครู่เพื่อกลับไปสู้ใหม่นะครับการซ่อมเสร็จสมบูรณ์ ถ้าประกาศข้าศึกด้านหน้าครับนั่นไงเครื่องคอแซ เหมือนจะพยายามบินกลับฐานอยู่นะครับน่าจะไปเติมอาวุธอะไรบางอย่าง request หน่อยใช่ไหมพวกโอเค จัดไปด้านหลังเมื่อกี้หนึ่งลำหรือเปล่าเอ่ยเสียงใช่มากเลยใช่ครับเมื่อกี้ข้างใต้ นี่มันขับไล่นี่ว่าเนี่ย เครื่องบินขับไล่ครับ ขับไล่ฝ่ายข้าศึกเขา เอาแล้วปู นายเจอของจริงแล้วเพื่อน เขายังไม่แตกเลยอะแต่เขาบาดเจ็บสาหัสด้วย เรียบร้อย ขับไล่แตกแล้ว ด้านหลังมีคนพยายามตามผมอยู่ พยายามบินล่อไว้ ขากลับขากลับขากลับ โอ้แตกแน่ๆเลย ตอนนี้ตัวเกิดฝ่ายข้าศึกเนี่ยเหลือ63ตัวเท่านั้นครับแล้วก็เหมือนว่า AA กันข้าศึกเนี่ยจะทำงานดีมากเลยฝ่ายเราตกกันรัวๆเลยนะครับเนี่ย
ระวัง AA นะครับ
นั่นไงเห็นไหมคนไทยเตือนเลยครับว่าระวัง AA นะครับ เอาว่ะ คือเราต้องรักษาระยะห่างนะครับเมื่อกี้ผมก็โดน AA เหมือนกันเอาว่ะเฮ้ย แต่จริงๆฝ่ายเรานี่ก็ใกล้จะ ชนะแล้วแหละครับ AA อยู่ด้านล่างมั้งเนี่ย เอานะเราจะไปช่วยพวก ภาคพื้นก่อน บริเวณตรงจุดนี้ข้างหน้าอะไรวะเนี่ย นี่ไงนี่ไง AA AA มาละ AA มาละ AA มาแล้ว โอ้ดุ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 มาก AA ดุมาก เอาจริงเพิ่งจะมาดุตอนนี้เนี่ยนะ AA ตั้งนานไม่มีนะครับ คือการที่มี AA ดุแบบเนี้ยมันทำให้ ฝ่ายเราเนี่ยบินยากมากขึ้นมันเริ่มจะบินยากแล้วเนี่ยมี AA เนี่ย
ใช่ครับ
โอเค ใช่ครับเห็นไหมนี่คือสงครามคนไทย
missile คุณจัดแค่3ลูกเอก็ตายแล้วครับ
มันไม่ทันนะเด็ก <laughs> ต้องยิงเราก่อน
โอ้โหนี่ขนาดขึ้นบินเฉยๆโดนปีก
ใช่ใช่เครื่องบินมันก็ดักแล้วอะ เอาละ เราต้องรอดให้ได้ครับ ต้องรอดให้ได้
ลองดูครับลองดูระยะไกลๆเอาลองยิงเลยเผื่อย้อย
ผมจะลองหาจังหวะจากภูเขาไฟ การสปอต AA
มันไม่ยิงผมอะทำไมมันไม่ยิงวะ ผมบินล่อเลยนะ โอเคมันยิงอีกคนนึงอยู่เอาเลยเอาเลย
AA แป๊บผม กี้เหมือนพลาด
ผมทิ้งระเบิดใส่มันเอง
ได้อันนี้ได้ใช่ไหม
มันยิงคุณอยู่
ใช่มันยิงผมอยู่เนี่ย
บึ้มได้
โอเคแจ๋วเลย
ละ
นั่นแหละฮะ หมดปัญหา โค้น โอ้เอาแล้วเว้ยด้านหน้ามีเชอร์แมนนี่หว่า ด้านล่างเชอร์แมนนะครับ37ตัวครับเกมไปจบแล้ว อีก37ตัวคุณผู้ชมครับ35เอาละนะ ขอสัก30คิวขึ้นวะเกมนี้ ด้านหน้าครับ เชอร์แมน อุ้ยเวนเอ้ยกระสุนหมดปอกเดี๋ยว <laughs> มึงจะโหลดอะไรตอนนี้วะเนี่ย <laughs> ไอ้บ้ากระสุนเอ้ย missile ฮะเมื่อกี้นี่คือชุดเก่ายังไม่หมดไง เอาละมันต้องเปลี่ยนเป้าละ โอ้โหบินโคตรต่ำเลยอะ ต่ำแบบนี้ไม่ลงจอดไปเลยเหรอครับ <laughs> ใช่ไหมจอดดีกว่าไหมเนี่ย แล้วประกาศข้าศึกหายไปไหนหมดแล้วไม่รู้นะครับ AA มาอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้แย่ละแย่ละแย่ละ AA ที่เดิมเลยครับผม
ผมโดนลุมอยู่ครับ2ลำ
โอเคโอเค ผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วย สองลำโดนลุมหมดเนี่ยเพื่อนไม่นะเพื่อน
ตกพื้นไปลำหนึ่งแล้วฮะอีกลำหนึ่งหาย
โอเคโอเค เอาแล้วเว้ย หายด้านบนด้านบนของเรานั่นเอง แจ็คพอตเจอตรงจุดนี้สวยเลยตูโดนบินแล้วแน่ๆเลยขอแซ โอ้ยเอาแล้ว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  เขาพยายาม มีหนึ่งลำพยายามตามผมอยู่ที่บ้านเราเลย
กำลังไปครับกำลังไป
ไม่ได้แดกกูหรอกเดี๋ยวเพื่อนกูมามึงเจอเพื่อนกูแน่เดี๋ยวมึงเจอเพื่อนกูเดี๋ยวมึงเจอเพื่อนกูเดี๋ยวก่อน โหลดทันไหมเนี่ย ทันอยู่แล้วก็เรียบร้อยครับจบเกม GG
เคลียร์ครับเคลียร์
เคลียร์โอเค GG ครับผม <laughs> โอ้นี่คือ Zero ของเรานะ มาเล่นยากตอนท้ายเกมครับต้นเกมนี่เล่นโคตรง่ายเลย วู้แต่เราคงไม่ใช่ best squad นะครับอ้าวคนไทยเหรอเนี่ย squad อเมริกาครับ แต่เราก็เป็นอ้าวโอ้โหเราอยู่ที่6นะครับที่1เราก็นักบินของเราเหมือนกันค่า45ตาย1เราเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้ เราค่า24ตาย4นะครับ ตามนั้นแล้วกันคุณผู้ชมครับ โอเคคุณผู้ชมครับวันนี้เราไว้กันเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าชอบในเกม Battlefield 5 กับการขับเครื่องบิน Zero ในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Battlefield 5 สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ